สิ่งที่ทำให้คนชอบเราในตอนนี้และเดี๋ยวนี้คืออะไรครับวิธีการทำให้คนชอบเราทันทีคืออะไรครับคือการหาจุดร่วมบางอย่าง ในจุดเดียวกันเช่นเขาชอบกีฬาสมมุติว่าฟุตบอลเขาชอบทีม A เฮ้ยคุณก็ชอบทีม A เหมือนกันเหรอใช้คำว่าเหมือนกันเหรออีกฝ่ายจะรู้สึกทันทีเลยว่าเฮ้ย มีแนวร่วมความคิดเดียวกัน เมื่อเป็นแนวร่วมความคิดเดียวกันมันจะ เปลี่ยนจากการที่มองว่าคุณเป็นศัตรูกลายเป็นมิตรโดยอัตโนมัติ เพราะงั้นเนี่ยจากความรู้สึกแย่ก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่ ดีขึ้น ในการมองหน้าคุณ โดยทันที จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 6,890 บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ10ท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย